มาได้เลย
โอ้ฝนตกดีแบบ
ค่ะ
มาทำมาสัก
เขาดูจากทีแรกอ่ะเขาส่งรูปพี่คนนั้นเขาสั่งส่งรูปไปให้ดูนะว่ามันเสียหายแบบนี้
ครับ อืม
ตรงประตูคนขับ ทางด้านคนขับอะนะ
ครับ
มันมันมันจะเป็นรอยบุบเนาะแล้วก็รอย
รอยบุบ ด้านด้านไหนด้านซ้ายด้านขวา
ด้านคนขับอะพี่
ช่างพงบอกช่างพง
ขวาขวาขวา
ทางขวาค่ะ
อ๋อขวา
ขวาขวา
เพราะว่าจะเลี้ยวเข้าบ้านพอดีไง
แล้วก็บ้านตรงนั้นพอดีเลย
ค่ะ
เขาแล้วเขาตัดหน้าหรือว่ายังไง
เขามาที่มาตามหลังนะมาทางหลังตามหลังมา
ตามหลังเราจะเราเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเข้าบ้านแล้วถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าเรายังไม่เลี้ยวก็คงจะตรงตรงหัวรถเราพอดีแต่อันนี้เราเลี้ยวเข้าบ้านแล้วมันก็เลย
โอเคงั้น
น้องๆ
อยู่ตรงกลางไงประตูรถ
อืม
พอดี
แล้วคนเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นอะไรเลย
หนักเลยมากเลยสักเนี่ยเหรอ
ไม่มีสักคิ้วอ่ะ
น้องเขาก็ไม่เป็นอะไร
ไม่สักคิ้วไว้เฉย
ประตูประตูด้านคนขับยุบเลยนะ
ยุบค่ะก็อย่างที่
แต่ช่างพงไม่ได้เป็นอะไร
อย่างที่พี่ๆเห็น
เออ
เพราะว่ามันมันมันจะเข้าไปในบ้านแล้วใช่ไหมแต่น้องเขาบอกว่าเขาเบรกไม่ทันบอก
เออ
ไม่ไม่เป็นไรก็คุยกันผู้ผู้ชาย
พี่ผู้ชาย อ๋อ
น้องเขาลงมาจากรถได้ก็พี่ครับผมขอโทษผมขอโทษเขาก็น่าสงสาร
เออ
ในในความรู้สึกหนู
เข้าเข้าไม่เข้าไม่ใช่ไฟเลี้ยวหรือว่าไง
มันฝนตกด้วยเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นตีไฟเลี้ยวแล้วเห็นรถ
อ๋อ
วันนั้นฝนตกหนัก
แล้ววันฝนตกหนักวันนั้นน่ะ
อ๋อ
น้องเขาพูดตรงๆเลยว่า
อธิบายบ้างแม่ถ่ายคลิปอะพูดบ้างแม่
อธิบายทำไมพี่นาทียังไม่อธิบาย
น้องน้องเขาพูดตรงๆเลยว่าเขาเบรกไม่ทัน
คุณพูดแล้วจะไปอธิบายทำไม
อ๋อเบรกไม่ทัน
คนอื่นเขาตกใจหมดเลย
ค่ะ ก็เลยบอกว่าน้องไอ้ไป
เออ
ไปพาพ่อกับแม่มาคุยกันพี่พี่ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่
เออ อืม
น้องพาน้องพายายกับตามาก็คุยกันก็บอกโอเคเดี๋ยวซ่อมให้
แล้วรถเรามีประกันไหม
ของหนูก็ไม่มีนะ
อ๋อประกันชั้นสองมีชั้นสาม
น้องเขาก็ไม่มีเหมือนกัน ค่ะสามชั้นสามประกัน
อืมชั้นสามก็
ขับระวังเนาะเขาเรียกเนาะ
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นเคราะห์นะ
ค่ะ
เคราะห์
ประกันพรบ
มันมันเลยมันเกิดแกพอดีด้วย
ใช่งั้นเกิดแกนี่ยังไม่ทันไงเมื่อคืนนี้จะให้ผมจะให้ของของดีแล้ว
เดี๋ยวถ้าถ้ารถเสร็จแล้วก็จะพาพ่อมาต่อยไปทำบุญ
ถ้าไม่ทัน
วัด
เฮ้ย
ถวาย
ใกล้เคียง
เฮ้ย
สังฆทานพรุ่งนี้ให้มันเรียบร้อยเนาะทำบุญสะเดาะเคราะห์
อดหน่อยแป๊บหนึ่ง
เราจะได้สบายใจ
ใช่พ่อมาต่อยก็จะได้สบายใจด้วย
อยากตลอดเลย
อ่า
เพราะ
ไหนๆก็นั่นแล้ว
ปีนี้อายุสามสิบสามสิบแปดปี
เรียกขวัญด้วย
เลขทะเบียนรถเลยค่ะ
อ๋อ
ทะเบียนรถสองหนึ่งสี่สี่นะคะ
แม่ไม่ได้เรียกขวัญว่ะ
เอาของดีให้ก่อน
ฮะ
ทำไหม
เดี๋ยว
ยังกะว่ากลับบ้าน
ของดีมีเยอะ
นี่ของดี
มอบของดี
ของดีอีกแล้วมีของดีมาให้ช่างพงอีกแล้ว
มีเยอะให้เขาแจก
ของดีแล้วค่ะ
ของดีมีเยอะ
ไหนไหนไหน
แจกของดีค่ะโอ้
พี่นาทีมีของดี
ของดีมีเยอะ
พี่นาทีมีของดี
นะคะจะมอบ
มีอะไร
รู้สึกว่าเมื่อวานก็ให้ไปสอง
ให้มาต่อยแล้วไปให้ช่างพงนะคะ
ให้ช่างพงครับ ไอ้ยไม่ใช่อีกอันนึงไปไหนวะ
เฮ้ยผิดอันผิดอัน
เฮ้ยหายไปไหนวะ
อืม
หากำลังหาของดีอยู่
เฮ้ย คือเราจะให้เมื่อวานผมให้จากเอ็มแล้วแหละอันนี้ก็อยากจะให้ช่างพงเพราะว่าช่างพงเขาอยู่กับลูกไงโอ้โหกระเป๋าดิ
ค่ะ
ของ
ขังไม่ขังก็ด้วย
กระเป๋าดิ
มีเป่าทอง
กระเป๋าขาวไม่ขังอะ
โอ้ดูกระเป๋าพี่นาทีพี่น้องของขลังทั้งนั้นใช่ไหมพี่
พกมาเป็นกลุ่เลย
ใช่ครับ
มีหน้าล่ะรูดซิปไว้ถึงเป็นของขลัง ถามว่า
นี่เป็นรถหลวงปู่ทวดตั้งไว้หน้ารถ
อ๋อค่ะ
นี่ครับ ลองไปสืบมูลค่าดูนะเท่าไหร่
พุทธคุณยังไงคะ
หลวงปู่ทวดครับอยู่มัทะเลจืดอ่ะก็เราดูรู้อยู่ นี่สิครับ
การเขย่า
กิ่งบ่
ว่ามีอะไร
มีกิ่งด้วยใช่ไหม
แม่
มอบให้กับช่างพงนะ
ขยะไม่กิ่ง
กิ่ง
ดังไหม
หนูไม่ได้ยินอะไรเลย
มันไม่ใช่พระกิ่งมันเป็นพระหลวงปู่ทวดที่ได้มาได้มาประมาณห้าปีแล้ว บูชามา นี่สิครับให้ช่างพงเอาไว้ติดรถนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
เราเราเราซูมเอาก็ได้นะพี่จิ
โอ้ กล้องก็ได้
เราซูมเอาก็ได้นะ
ขอบคุณพี่นาทีนะคะ
ครับให้ไว้ติดตัวเมื่อวานบานุก็ได้แล้วเมื่อวานบานุได้เสือไปเสือหัวขาด นี่สิครับ
ทำไมของนุแปลกเพื่อนล่ะพี่นาที
ของนุคือมันมันต้องเดินทางกันลุงตลอดเวลา
ทำไมพี่นาทีให้หนูเสือหัวขาดความ
ไม่ความหมายความหมายของอีสานเขารู้อยู่แล้วว่าเสือหัวขาดคืออะไร
ยังไงทำไมเอาเอาเสือที่มีหัวเลยดิเอาไปเลย
เสือที่มีหัว
เสือมีหัวมีขาไม่เอาอ่ะพี่
เออ
โอ้ยจิมจิมมี่ตั้งกิ่ง
เสือมีหัวมีขาคือมันคือมันเป็นมันเป็นอ่ามันเป็นความเชื่อของชาวอีสานเสือหัวขาดนะครับที่เขาช่วยเรื่องอยู่ยงคงกระพันเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัย ทุกอย่างการค้าการขาย
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบานุนี่จะเป่าเลยไหมนี่ครับ รุ่นนี้ครับนี่ครับ
คุณของเสือหัวขาดกับเรานุ
ไม่มีนะครับนะครับนี่เกจิอาจารย์ดังปลุกเสกของภาคอีสาน
รัฐบาลซื้อมาแล้วบ่
เสือหัวขาด
ใช่ครับปลุกเสกอย่างดีของ
ข้างหลัง
ฤาษีครับพี่
เอาผมทำคลิปอยู่
ครับ
เอาตกลงไม่ได้ซื้อบ่
นี่นะ
อ่ะครบแล้วบ่
เฮ้ยเงินเข้าแล้ว
อ้าวเหรอเอ้ย เอารถป้ายแดงเลยลุงจิม
เอามามามา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาท่านี้ใหม่สิ
ชาบู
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 นี่มาแล้ว
ชาบูชาบู
เจเจเจ
นะ เจ
หน้าชงสาร
เจเจเจ
รออะไรเบอร์เนี่ย
เขาเรียกชาบูแล้วเจเจเจ
ใช่
เขาจะกล้องจะกล้องแล้ว
ได้ได้
รอได้
ลุงจิมมี่ถึงกับกรี๊ดเลยทีเดียว
กรีดลั่นทุ่งนาครับทุกคนกรีดลั่นทุ่งนาครับเมลจิมเงินเข้าครับผมแต่ผมยังไม่เข้าครับเมลไม่มาครับผม
เอ๊ะคอยพวกเขา
เออเขาก็บอกเขา
เอ้
น้อยแน่ที่บ่ได้เงิน
หลังจาก
จิมนะคะได้
เฮอะไรกันอ่ะ
เงินเข้า
เข้า
ลุงจิมเฮลั่น
ของไฟของลุงจิมโอ้ลุงจิมเฮคนเดียว
ตกลงตกลงคลิปนี้เป็นคลิปอีหยังนี่
ดูแล้วเถอะ
รู้สึก ไม่ดีเลยเขาบอกงี้เขาเขาคิดถึงรถเขา เพราะว่ารถคันนี้ก็เป็นรถคันแรกของบ้านเราเนาะจากน้ำพักน้ำแรงเขาเลยบอกว่ารถเราไม่เคยโดนแบบนี้
ลุงจิม
รู้สึกไม่ดี
ไปมันเอาให้คอยเด้อ
โอ้
มีเนาะแบบว่ารถคันแรกของบ้านนะคะทำได้แล้วพอมาโดนอย่างนี้เนาะ
มันเป็นรถทำมาหากินมันรถคู่ใจอ่ะพูดง่ายๆก็เหมือนเมียคนหนึ่งอ่ะ จริงๆรถนี่เหมือนเมียคนหนึ่งนะ
พูดถึงเมียอีกคน
มัน
เปรียบเสมือน
มัน
เขาว่าเขาว่ามีอะไรนะที่ว่าให้เพื่อนยืมไม่ได้นะสามสิ่ง
หนึ่งปืนสองเมียสามรถนี่ครับสามอย่างคือนักเลงเขาจะรู้กันว่าห้ามให้ยืมเด็ดขาด
ห้ามไม่ยืม
หนึ่งปืนสองเมียสามรถนี่เขาเขาห้ามกันนะครับ
เออคุณนาที
ใช่ห้ามยืมครับ
คุณนาทีคิดเหมือนกันกับ เคยเคยได้ยินผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ
ครับ
เขาบอกว่า
เขาถือกันเขาถือกัน
อันนี้มันเป็นคติ
รถนี่มันราคาเป็นล้าน
ใช่ครับ
เมียแค่
แต่ผมอะ
เมียแค่
ไม่ส่วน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 ผมนะรถอะไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเมียปืนที่สำคัญ
ใช่นั่นแหละ
ครับรถที่ผมใครยืมยืมได้หมดไม่มีปัญหา
แต่ไม่รู้นะความรู้สึกของแต่ละคนเนาะ
แต่มันเป็นเคล็ดลับของของนี่นะ
มันเป็นคติประจำใจเขาด้วย
เออใช่
นะ เอฟ ซี ทุกคนนะมีรถใหม่
โอ้ย คลิปนี้ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม
จบคลิปก็อย่าลืมทีพีสกิน
ไปเลย
ทีพี
ไปไปมาน้ำหลังมูไหม
อะไร
ดีใจกับลุงจิมด้วยนะคะที่ได้ โอ้โห เยอะมากเลย
เข้าทุกคนนั่นแหละ
โอ้ไม่เข้าแล้วมันไม่ถึง
เหรอ
รถเอาไปละไปไปใส่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ดีใจนะคะ ดีใจกับยูทูบเบอร์นะคะที่ได้ ได้เงินจากพี่ยูเนาะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆ ที พี Skin นะคะ ที พี Coffee นะคะ ฝากผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ